สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดต้มอึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ก็คิดอยากต้มอึ่งตัวบัดนี้ยังเหลืออยู่บ่แม่นคลิปเก่าเด้อพี่น้องเด้อบอกพี่น้องไว้รอบน่าจะน่าจะเหลืออีกประมาณสองถุงนะครับก็สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมถ่ายคลิปลงผมซื้อมารวดเดียวเลยพี่น้องเป็นเงินโอ้หลายพันนะครับ สี่ห้าพันพู้นล่ะอันนี้บ่ได้เว้าเล่นนะครับลองคำนวณเบิ่งเอากันแล้วกันโลละห้าร้อยนะครับไข่ล้วน ก็เลยมันบ่แม่นคลิปเก่านะครับผม <coughs> มา มาที่นี่มาแซ่บนำกัน อันนี้เอ่อเป็นล็อตซื้ออยู่บ้านนะครับก็เลยแบบต้องต้องเบิ่งดีๆเพราะว่าเทื่อมันมีแมงมีหยัง อืมยังแซ่บเหมือนเดิม มาพี่น้องมา อืม โอ้โห มื้อนี้สิขอกินแบบคุณหนูแหน่ เอ้า <laughs> ช่วงอึ่งออกใหม่ๆ กินเบิดโตเจ้ อืม สุดยอดพี่น้อง อืม แซ่บคือเก่าเด้ครับ ต้ม ให้สุกปรุงพร้อม ปรุงเสร็จแล้วพอมันเย็น ใส่ถุงครับ แล้วก็อัดช่องฟรีซ แซ่บ คือเก่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักครับบางคนก็ว่ากินปีละเที่ยนี่แหละมันจั่งแซ่บ จั่งซี้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบคือว่าล่ะครับ เนาะ แต่ละคนเราก็ชอบไม่เหมือนกัน อื้อหือ สุดยอดเลย อืม ยอดสุดยอด <coughs> มึงตัวนี้ครับ แจวหาดลงสิหรอ อืม แซ่บมาก อืม สุดยอด อืม บรรยากาศดีดีครับ <coughs> แต่มื้อนี้คิดว่าน่าจะบ่มีฝนแต่ว่าก็ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่พี่น้อง ฝนอันน่ะ ห้ำ ฝนมาห้ำเขา ให้กันเขาคนล่ม <coughs> จะเป็นแบบนี้ทุกปี ก่อนเกี่ยวข้าว ประมาณ เดือนหน้าก็สิบ่ได้เกี่ยวแล้วบ่ครับพี่น้อง บ่แน่ใจ อยู่บ้านผมนี่ ซื้อกินครับ เพราะว่า เฮ็ดป่าอ้อยเบิดนะครับ ก็เลย อืม อืม <coughs> เรื่องเพจก็เงียบอยู่พี่น้องเอ้ย ยามบ่ได้คืนหรอกครับ ตรวจสอบโดนครับ แต่ว่าเพจก็ยังอยู่คือเก่า บ่มีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้น อืม ตัวนี้เบิ่งก่อนเนาะน่าจะบ่ไข่ดอกตัวนี้ อืมดีขมๆ ตัวนี้บ่ไข่ครับพี่น้อง อืม กินยามใดก็แซ่บ พี่น้อง อืม สุดยอด ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตาม รายการของผมหากว่าผิดพลาดก็ ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในกันแล้วกันคอมเมนต์คุยกันนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ